ขอนแก่นเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับหลังจากที่มีการปลดล็อกสถานการณ์โควิด -19 นะครับโดยสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่นเขาก็มีการจัดชกมวยนะฮะศึกชิงแชมป์มวยไทยประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดขอนแก่น จับอดีตยอดมวยดังในตำนานนะฮะขึ้นเวทีแล้วก็มาร่วมชกในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เวทีมวยชั่วคราวอาคารพละศึกษา 2 สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่นเขาได้ร่วมกับสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดขอนแก่น ได้จัดรายการนะฮะศึกชิงแชมป์มวยไทยประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดขอนแก่นขึ้นนำโดยนาวาเอกวิชัยราชานนท์นะครับนายกสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคคลสำคัญในวงการนะให้การสนับสนุนมีการคัดคู่มวยระดับภาคอีสานนะฮะประกบคู่ชกเอาใจแฟนมวยไทยพันธ์แท้นะฮะและยังมีการจัดคู่มวยพิเศษมวยดังย้อนยุคนะฮะขึ้นชกโชว์ความเก๋าอีกด้วยเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้ชมชั้นเชิงในระดับตำนานนะครับ สำหรับการจัดรายการศึกชิงแชมป์มวยไทยประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่มีการปลดล็อกจากสถานการณ์โควิด -19 และให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาอุตสาหกรรมกีฬาภายในจังหวัดขอนแก่น ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์กีฬามวยไทยนะครับให้คงอยู่และก็สามารถพัฒนาก้าวสู่การแข่งขันระดับโลกสิ่งสำคัญก็คือต้องการให้เยาวชนและก็ประชาชนเนี่ยได้หันกลับมารักในกีฬามวยไทยซึ่งถือเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศของการเข้าชมของบรรดาแฟนมวยนะคะคุณผู้ชมก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะไม่สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้ค่ะโดยเฉพาะประเภทกีฬาต่างๆก็ทำให้หลายคนนี่คือต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะและหลังจากสถานการณ์คลี่คลายแล้วแล้วก็มีการปลดล็อกค่ะทางสมาคมก็เลยมีการจัดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนที่เป็นแฟนมวยไทยอีกครั้งนั่นเองค่ะ